พระราชกุศลกับพระองค์ท่านในการ สมโภชองค์พระมหาธาตุเจ้าหลังจากที่เราบูรณะเป็นระยะเวลา3 ปีที่ผ่านมา ก็เลยถือโอกาสในงานประเพณีหกเป็งนมัสการองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งประจำปี 2567 ที่จะมีขึ้นในวันที่ 18 มีนาคมถึงวันที่ 24 มีนาคม ที่จะถึงนี้ ในการ สมโภชองค์พระมหาธาตุเจ้าไปด้วยเพราะว่างานประเพณีหกเป็งก็เป็นงานประเพณีเก่าแก่ ที่มีมาแต่อดีตหลายร้อยปีที่ผ่านมาเป็นงานประจำปีของวัดและได้ยกระดับเป็นงาน ประเพณี ระดับชาติและระดับนานาชาติ โดยทาง กระทรวงวัฒนธรรมได้ประกาศยกขึ้นเป็นงานประจำปี ที่เป็นประเพณีระดับชาติและนานาชาติเมื่อปี 2566 ที่ผ่านมา
นั่นก็คือเป็นที่มาของการบูรณะ
ที่มาของการบูรณะเนี่ยเนื่องจากว่าองค์พระมหาธาตุเจ้า เมื่อประมาณ3 ปีที่ผ่านมาจังหวัดน่าน ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวทำให้องค์พระมหาธาตุเจ้ามี ส่วนหนึ่งที่ชำรุดทรุดโทรมลงตามกาลเวลา หลังจากนั้นเราก็ได้บอกบุญแก่คณะศรัทธาญาติโยมร่วมกันทำบุญ ในการบูรณะมาโดยตลอด จากหลังจากบูรณะองค์พระมหาธาตุเจ้าแล้วทางกรมศิลปากรก็ได้อนุมัติงบประมาณส่วนหนึ่งมาบูรณะวิหารคด โดยรอบองค์พระมหาธาตุเจ้า ใน การครั้งนี้ด้วย
ก็คือหนึ่งก็คือพระวิหารคด
พระวิหารคด
รวมทั้ง
รวมทั้งองค์พระมหาธาตุ
ครับ องค์พระมหาธาตุเจ้า
ธาตุเจ้าด้วย
แล้วก็วิหารพระเจ้าทันใจ
อ๋อด้วย
ที่เราได้ทำการบูรณะ แต่ว่า ในการบูรณะองค์พระมหาธาตุเจ้านั้นเป็นงบประมาณส่วนของทางวัดที่ได้รับบริจาคจากคณะศรัทธาญาติโยม นะครับมาร่วมกัน ก็ ใช้งบประมาณมากพอสมควรแล้วก็ทางวัดก็ได้จัดสร้าง พระยอดธงทันใจแช่แห้ง ประจำ หลังจากที่เราสร้าง บูรณะองค์พระมหาธาตุเจ้าแล้วเราก็ สำเร็จละทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จหลวงพ่อก็มีดำริ สร้างพระยอดธงทันใจขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกให้กับคณะศรัทธาญาติโยมที่ได้มาร่วมกันบูรณะเป็นขวัญและกำลังใจเป็นสิริมงคลให้แก่ครอบครัวและก็คณะศรัทธาญาติโยมโดยทั่วไปด้วย
แล้วตะกี้พอดีเห็นพระมาเกี่ยวกับ
ครูบา
บูรณะครั้งนี้ด้วยป่ะครับ
ครับองค์พระมหาธาตุเจ้าก็สืบเนื่องว่าหลังจากที่เราได้บูรณะสำเร็จลงแล้วก็ถือได้ว่าเป็นที่เคารพสักการะมาเป็นระยะเวลานานพอสมควร 671 ปีในการ องค์พระมหาธาตุเจ้าหลังจากนั้น ทางพระเถระครูบาสังฆะทั้งหลายพระเถระทั่วไปโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระเถระระดับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมานมัสการเป็นปกติอยู่ตลอดครับเจริญพรครับ
อยากเป็นคำถามสุดท้ายนะครับที่ผมจะได้เรียนถามนะครับก็คือท่านอยากจะฝากไปถึงทาง
ขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมว่า วัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงอยู่จังหวัดน่านนะครับระยะทางเดินทางก็ไกลพอสมควรแต่ด้วยบุญด้วยกุศลด้วยความมีจิตอันบริสุทธิ์และจิตใจอันเป็นบุญกุศลของคณะศรัทธาญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั่วไป ที่ได้เดินทางมานมัสการองค์พระมหาธาตุเจ้าในโอกาสนี้ก็ต้องขอเจริญพรเชิญคณะศรัทธาญาติโยมมาร่วมกันทำบุญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเมื่อมากราบมาไหว้ มาขอพร มาสักการะบูชาให้มีจิตใจอันบริสุทธิ์แล้วก็ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมซึ่งคุณงามความดีอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งใดก็ตามที่เราได้ระลึกนึกถึงจะเป็นคุณงามความดีได้ก็อยู่ที่จิตใจของเราท่านทั้งหลายท่านบอกว่าสัพพะปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสูปสัมปทาการทำคุณงามความดีให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปนังการทำจิตของตนให้บริสุทธิ์ขาวรอบอยู่เสมออันนั้นเป็นยอดบุญยอดกุศลของพุทธศาสนิกชนที่ควรอย่างยิ่งที่จะต้องประพฤติปฏิบัติกันสืบต่อไปขอเจริญพร
มีความสุขในด้านไหนบ้าง
ถ้าจะพูดถึงเรื่องความสุขในญาติโยมทั้งหลายก็อย่างที่จะบอกว่าองค์พระมหาธาตุเจ้าเป็นองค์พระมหาธาตุเจ้าที่ประจำปีนักษัตริย์ปีเถาะ
ค่ะ
แต่ด้วยเหตุว่าการ ในถือคติของล้านนาชนหรือคติของ ตำราของพรหมชาติก็จะระบุถึงองค์พระมหาธาตุเจ้าว่าเป็นพระธาตุประจำปีเกิดผู้เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะแต่ว่าโยมมาถามว่าเราจะได้บุญด้านไหนอาตมาว่าเป็นบุญองค์รวมเป็นคุณงามความดีเป็นสิ่งที่จะ ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นที่พึ่งทางใจให้แก่คณะสัตยาญาติโยมทุกๆด้านไม่ว่าจะให้ประสบความสำเร็จด้านธุรกิจการงานด้านการเงินด้านความรักด้านความสมัครสมานสามัคคีความร่มเย็นเป็นสุขทุกอย่างจะบังเกิดมีถ้าหากจิตใจของเรามานมัสการด้วยความบริสุทธิ์ขอเจริญพร
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นการบนบานศาลกล่าวเนี่ยถ้าหากว่าเป็นความเป็นพระจะไม่แนะนำให้ทำ
ค่ะ
จะไม่แนะนำให้ทำกับองค์ใช่
เห็นคนไทยส่วนใหญ่จะทำ
จะไม่แนะนำให้ทำกับองค์พระมหาธาตุเจ้า
ค่ะ
ให้มากราบสักการะเนี่ยด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่ถ้าหากว่าจะมาบนบานศาลกล่าวขอให้ประสบความสำเร็จถ้าหากโยมมาบนบานศาลกล่าวถ้าได้ก็ดี
เฉยๆ ค่ะ
แต่ถ้าไม่ได้สิศรัทธาจะลดลง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าบนบานศาลกล่าว
ขอเฉยๆ
มาขออธิษฐานขอพรมากราบไม่ต้องบอกว่าจะมาทำบุญจะมาถวาย อาหารข้าวหวานอะไรไม่ต้อง
ค่ะ
ให้โยมมาตั้งใจมากราบมาไหว้ก็พอแล้วเจริญพรครับเดิมแต่อดีต
ปีนี้
สิ่งที่พุทธศาสนิกชนทั่วไปพึงกระทำคือ 1. สักการะองค์พระมหาธาตุเจ้า 2. ไหว้พระเจ้าอุ่นเมืองและพระเจ้าล้านทอง ซึ่งตั้งประดิษฐานเป็นพระประธานอยู่ในพระวิหารนี้ ชื่อว่าพระเจ้าอุ่นเมือง
อุ่นเมือง
องค์รองลงมาชื่อพระเจ้าล้านทองนะครับแต่จากนั้นต้องไปนมัสการพระเจ้าทันใจ
อยู่ตรงไหนคะ
องค์พระเจ้าทันใจอยู่ด้าน หน้าข่วงองค์พระธาตุทิศตะวันออกนะครับมี3องค์ด้วยกันเรียกว่าพระเจ้าทันใจพระเจ้า
แล้วที่พระคุณเจ้าบอกว่ากำลังจะทำ พระออกมาเป็นพระเจ้า
พระยอดธงได้ดำเนินการแล้วฮะญาติโยมครับอย่าทำแล้ว
ทำแล้ว เสร็จหรือยังคะ
เรียบร้อยตอนนี้เสร็จเรียบร้อยตั้งให้โยมได้บูชากันเรียบร้อยเจริญพรครับใช่แล้วก็พระเจ้าพระพุทธไสยญาติพระนอนองค์ใหญ่
ได้บูชากัน องค์ใหญ่
ครับพระนอนองค์ใหญ่
ค่ะ
อยู่ด้านนอก
ค่ะ
ครับเจริญพรครับ